สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวมาแนะนำเหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดแหลมวังปี 2505 หรือว่าเหรียญหลวงพ่อจันทร์รุ่น 2 นะครับ ว่าพระรุ่นนี้มีความน่าสนใจยังไง และเรามาดูกันนะครับ เรามาชมกันนะครับว่าเหรียญหลวงพ่อจันทร์วัดแหลมวังรุ่น 2 นะครับ สร้างด้วยเนื้ออัลปาก้า ล้วนนะครับ ไม่ใช่ แล้วก็ไม่ได้ชุบด้วยนะครับ อันนี้นะครับนะครับ ผิวพรรณธรรมชาตินะครับ คืออย่างนี้ ในเหรียญสวยเนี่ย <coughs> ผิวอัลปาก้าจะเป็นใสนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญสภาพตั้งหิ้งหรือว่าแบบตั้ง รับแดดรับลมเนี่ยเป็นธรรมชาติของพระนะครับ ที่ว่าจะมี ฝุ่นเกาะมีอะไรเกาะเนี่ยครับเห็นไหมครับ ตามพื้นผิว ครับผมจะมีแบบ คราบเกาะอะไรเงี้ยครับ แต่ว่า เนื้อตัวสีอัลปาก้าก็จะแบบแห้งนะครับ แห้งสวยงามครับผมตามอายุนะครับ รอยตัดของเหรียญจะเป็นลักษณะการแบบ ตัดขาดนะครับ ตัดฉีกแล้วก็เหรียญจะไม่ได้เหรียญจะไม่ใช่เป็นเหรียญที่หนานะครับ เป็นเหรียญที่แบบบางนะครับ นี่ครับด้านหลังเป็นยันพุทธซ้อนนะครับ มีตัวหน้าอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ เหรียญรุ่นจะมีเหรียญที่คล้ายกับท่านก็คือเหรียญอีกรุ่นนึงก็คือเป็นเหรียญรุ่น 3 แต่ว่าตัวหน้าตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบว่าจะเป็นตัวเล็กกว่านี้นะครับ แล้วก็จุดสังเกตเหรียญรุ่น 3 ก็คือจะมีเส้นขนแมวที่แบบว่า เป็นรอยขีดออกมานะครับ จะเห็น ชัดเจนแยกไม่ยากนะครับเหรียญรุ่นนี้เหรียญรุ่น 2 กับเหรียญรุ่น 3 ราคาเล่นหาเช่าหากันเนี่ยเหรียญรุ่น 2 รุ่นนี้จะเล่นอยู่ที่หลักพันกลางๆนะครับ จนถึงหลักพันปลายๆในเหรียญที่สวย ครับผม เนี่ยครับ เหรียญรุ่นนี้ถูกได้รับการปลุกเสกจากพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกในการสร้างฉลองพระอุโบสถของวัดแหลมวังนะครับ หลวงพ่อจันทร์วัดแหลมวังเป็นพระเกจิอาจารย์ยุคเก่าที่แบบ ได้รับความนับถือมากนะครับ แต่ว่าเหรียญรุ่นนี้สร้างในปี 2505 ซึ่งไม่ทันท่านเสียในปี 2495 นะครับ นี่ครับเหรียญสวยนะเป็นเหรียญที่ประสบการณ์แบบ ระดับสูงและก็ได้รับความนิยมในพื้นที่นะครับ ยังไม่เจอเหรียญปลอมนะครับ ฉะนั้นคือเจอแล้วเช่าหาได้สบาย แต่ว่าอย่าพลาดเช่าผิดรุ่นก็พอนะครับ เพราะว่าราคาจะต่างกันมาก เหรียญรุ่น 3 จะเล่นในราคา หลักร้อยปลายๆถึงหลักพันต้นๆนะครับ